พี่ต่อยกับพี่เนเรียนเชิญค่ะ
เดี๋ยวถ้าเขาแตะกันจะกรีดให้
ต้นไม้ไปแล้ว
อีกนิดนึงคือทุกคนเข้าไปอยู่ในพุ่มไม้
จริง
เดี๋ยวรอคุณโจ้นิดนึงนะคะ
รอคุณโจ้ กูต้องอธิบายให้ฟังด้วยเหรอ
ก็ได้ยินว่ารอคุณพ่อ
เออก็เห็นทุกคนอยากรู้ อันนี้ไอฉียี่คนกลางนะไอฉียี่เอาอะไรอีก
เมื่อยไงมันเมื่อยไง
มันเมื่อย ซวยรวยมันเมื่อยอ่ะ
อ๋อแพ้ตรงนี้มา
โดนกลืนแล้ว
เออใส่เมื่อไหร่ ที่เป็นต้นไม้ของพี่ เออน้องมันไม่เนาะ
นี่มันงานแต่งอันนี้เขามาแถลงข่าวงานแต่งนะ
บวงสรวง
มันเช้าแต่งเย็น อุ้ยเขาคุยกันเขาคุยกันเขาคุยกัน
ฮอปไปฮอปฮอป
เขาคุยกัน
ฮอปฮอปไป
ยิ้มหนัก
อยากให้สั่นกันสั่นแล้ว
เออเขาในไลน์เขาบอกว่าให้หยุดดิ อุ้ย
ไม่หยุดค่ะเบอร์ไปแล้วหยุดไม่ได้
ทุกคนมันได้แค่นี้นะ มันดีที่สุดละ
ซูมไหมซูมนี้ได้ไหม
แป๊บนึงนะอ่ะเดี๋ยวลองซูมอีกที สุดแล้ว จบ
เดี๋ยวขอช็อตสุดท้ายนะคะน้องๆที่ไปได้เลยนะคะน้องผู้ชายนะคะ
จับภูอย่าเพิ่ง
ยังไงต้นไม้สวยกันนะ
ต้นไม้เขากิ่งหักปะ
ได้ปะ
ได้ไม่ มันเมื่อย
โอ้จริง วันนี้ก็ไม่เป็นไร แป๊บนึงนะทุกคนเมื่อย พี่ตำรวจใส่แว่นอย่างหล่อเท่เลยครับ ไอ้มึงนะมันเมื่อยอ่ะ
เชิญที่พิธีนะคะเดี๋ยว นะคะน้องชาลอตอยู่นะคะคุณป๊อปปี้อยู่นะคะ
โอเค เขาอยู่แป๊บนึงนะ ฮ่า แป๊บนึงนะทุกคนมันเมื่อยนะ
ลูกฉัน
ทีทุกคน <laughs> เรามุดเข้าไปในต้นไม้แล้ว
เปิดอก
เป็นไรอ่ะ
เปิดอกเปิดอกแล้ว สารวัตรเปิดปกแล้วนะ
ตรงนั้นใครเขาให้ดนตรีอ่ะ เขาพร้อมกันมากอ่ะ
พี่ฝนแม่งโคตรเก่งมือข้างหนึ่งถือโลกมือข้างหนึ่งถ่ายคลิปอ่ะ
เออโปไปป่ะพี่ฝน
พี่ฝนไม่โคตรโป
สารวัตรโคตรหล่อ
พี่มิ้นแอบถ่ายแจ็คกี้กูเห็น ชาลอตอยู่ขวาถ่ายไปทางซ้ายแจ็คกี้
เกลียดอ่ะ
เกลียดดิ
ความลับเปิดเผย ความลับถูกเปิดเผยนะคะ
โอเคหามุมยังไงดีล่ะทุกคนพี่เขายกมือน่ะ
อ้าว
ทุกคนดูผ่านช่องไปก่อนนะ เอ็นดูน้องๆสิ่งต้นไม้จริงทุกคน
อีพี่ฟ้าพี่ฟ้า
พี่ฟ้าพี่ฟ้าพี่ฟ้าใส่แว่นค่ะ
หล่อมากแม่
ไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอจะได้วิ่ง
ไปไหนไปไหน
ยัง
โอเค
เขาวิ่งกันนะเขาวิ่งเตรียมกันไปแล้วตะกล้อง
ฮะ
ยังไงตะกล้อง
ถ่าย
ตบมืออะไร
ข้างหน้าก็บอกแบบ อย่าไปเด็ดต้นไม้เขาก็พอกลัวกิ่งเขาหักเหมือนกันทุกคน อ้าว พี่ฟ้าอย่าขยับอย่าขยับจิ
โบกไปเลย
โอเค
แล้ว
ฮะ
อย่างนี้เลย
โอเค ซีนเราคนกันเองน่ะ
อ๋อนี่หวยซีนเองเหรอ
ใช่
ไม่เห็นนะไม่เห็นอีกอ่ะ
เห็นยัง อ่ะเอาเข้าไปทุกคน โอ้ เราก็จะมีรูของเราไปแล้วไปแล้วไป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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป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  โอ้โห หล่ออะไรเบอร์นี้
หมอลานเฮ้ยหมอลานมาแล้ว
จบหมอลานก็หมดตุน อุ้ยหมดตุนก็จะหล่อสลงตุนมันหล่อจริงเลย
นัดปะนัดปะ
นี่ว่าสาธุนะคะพี่ฟ้าขอให้ซีรีส์พี่ฟ้าปัง
ๆโอ้แต่พี่ฟ้าติดไมค์ว่ะ
ขอให้ Englot แบบ มีถูกคนพบอีกเยอะๆขยับไมค์นิดนึงค่ะ
ขยับไมค์นิดนึงไหมอ่ะ
แล้วพี่จะพูดให้เอานะขาไมค์บังพอดี บังพอดีแต่ก็โอเคอยู่นะ
ได้ไหมได้ไหมวางบนหัวได้วางบนหัว
เราเป็นซีนแบบพี่ซันส่วนพี่ซันเลย
มึงมีเก้าอี้ป่ะในรถแบบตัวเตี้ยอุ้ยไอเดียอุ้ยหน้าแดงมาก
เดียวไหวเป้า
เบียร์
อ๋อไหวเป้า
ได้หลบปะแต่ว่ากระเป๋าอะ
มันซูมได้แค่นี้อ่ะโอเคอ่ะซูมสุดแล้ว พี่มองเอาไปอีกปะ
ไม่ให้เดียมันถ่ายก่อนได้ยัง พี่อิงฟ้าเอาไม้หลบให้หน่อยได้ไหมล่ะ
จริง หนูเอาจริงหนูเขินเขาอยู่นะ
พี่ก็ไม่อยากซบกิฟมากนะเพราะว่าซีซีมันจะเป็นเสื้อกิฟ เพราะว่ามันขาวอะมันเป็นงานขาวอะ แต่พี่ก็สบมาไม่ได้ด้วย แล้วในคลิปก็จะมีแต่เสียงนี้เสียงลมเสียงอะไรไม่รู้
ทุกคนได้ยินเสียงพัดลมไหมคะ
เออไม่ออกบอกพี่ฟ้าขยับไหมหน่อยกิ๊บบอกพี่ฟ้าขยับไหมหน่อย
ไม่เอาพี่เล่หนูไม่กล้าหรอก
เออพี่ก็ไม่กล้าพี่เลยให้กิ๊บทำไง
พี่โมบอกว่าให้พี่ฟ้าขยับใหม่ให้หน่อย
มันเป็นคนอย่างนี้วะ
ไม่ดีมั้งแก
แล้วก็คือชัดชาลอตชัดอยู่แต่ชาลอตสุด บ๊ายบายค่ะ
เฉยมีนะ ไม่เห็นหรอปะ
เห็น
เนี่ยมันขำพวกเราอ่ะทุกคนจัดการเด้ แล้วไม่คือเป็นทอเอ้ยมันก็ยังดีกว่าไม่เห็นเลยนะทุกคนมุมเนี้ย จริงพวกหนูก็เป็นสื่อนะคะรู้จักเปล่ากองทัพมีคนติดตาม
สื่อพลลอยปะ
คนติดตามเป็น200,000อยู่นะ TikTok อ่ะ
เออเอาดีอ่ะ
พี่ฟ้า พี่ฟ้าก็ใส่แว่นแบบพี่ฟ้าก็ไม่รู้ว่ามองใคร พี่ฟ้ามองใครวะ
มากูถ่ายให้ กล้องกูไม่ได้การละ
ร้อนยัง
อารมณ์เนี่ยไปละ
พี่นิดเดี๋ยวไม่ออก
ปุ๊บเลยเหรอ
บุญเขาบอกว่าบุญมีแต่ไม่บัง
จริงก็จริง
ไม่เป็นไรค่ะทุกคนถือว่าเป็น
หุยหล่อมากจังหวะนี้พี่ฟ้าหล่อมาก แต่ว่ากล้องโฟกัสไม่เวอร์
อุ้ยอย่าบังอย่าบังพี่ฟ้าหนูนะอย่าบังพี่ฟ้าหนู คุณพี่
โอ้โห
อุ้ยตรงนี้แบบทุกคนอย่าขยับทุกคนอย่า movement นะคะตรงนี้คือดีแล้ว แต่ไม่อะ move หน่อย
ฟ้าหนุ่มมาก